ใจก่อน มีบ่
โอ้ย
เอาอันแล้ว ควรอุ้มลุ่มอยู่หั่น
บักหล่า เอาปลั๊กใหญ่ต่อแน่บักหล่า
ฮะ
เอาปลั๊กใหญ่
ปลั๊กใหญ่อยู่ไส
มาเด้อเพื่อนๆ มากินหมูกระทะหมูย่างกันเด้อ
เห็นบ่
กินเนื้อย่างกันจ้า ว่ายังไงศิลปิน
มาครับ หมูกระทะ
บ่ได้ สองตา เรียบร้อย
หมูกระทะจ้า หมูกระทะ มันแดงๆ อยู่นะคะ คุณเธอ ปากแดงทำไมถึงปากแดง คุณน่ะเห็นบ่ เลือดแดงอยู่
เลือดอยู่ไส
มันฮ้อนแม่นบ่
ปลั๊กข้างเดียวบ่ไหว อันนี้ก็สองตา
กินหมูกระทะกัน โอ้ย กะสิแซ่บ กะสิแซ่บพี้แหล้วเนาะ พี่น้อง บรอกโคลีพี้แหล้ว
ล็อกไปแล้ว ปลั๊กคอม ไปเบิ่งบ้านพุ้นดู
ฮะ อยู่บ้านพุ้นบ่มี มีแต่ปลั๊กน้อย
ๆ บ่
มันแล่นมาถามนำเฮาว่าจะกินยามใด
คิดว่าได้ออกดัง
ไปซื้อใหม่แล้ว
อยู่ไส
นั่นในสวนบ่
ยังมีอยู่บ่
มี
ซื้อซุมสามตา ต่อใส่สายไงล่ะ
ปลั๊กหน้าบ่เป็นหยังแล้ว มันกันไฟตัด
เบิ่งดูพี่น้อง กินพี้แล้ว เห็นไหม บรอกโคลีพี้แล้ว
เอาสายเก่าเลยหลัง สายเก่าเสียบเลย
บ่ต่างกันเลย เอาไว้
แม่นแล้ว
ฮ้อนคักวะ
เออ พอแล้วเอาสายเก่า ตอนนั้นมันก็ได้อยู่ ตอนประมาณเจ้า <laughs> ว่าหันมาหาผมเลย บ่พอนี่
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
แต่อร่อยไหม คุณสามี บ่อวยไปใส่ดอก
แซ่บ แซ่บ
อวยไปใส่บ่ได้ พุงใหญ่
บ่ถ่าย
ฝรั่ง อร่อยไหมครับ ฝรั่งบ่ถ่ายว่าซั่น บ่ถ่ายก็บ่ถ่าย นี่แนวมันแซ่บนะ ลวกเอา
เอา
เอาผักซุมนี้คือบ่เอาลง ตั้งใจ
ได้แล้ว เอาเดี๋ยวไปเสียบ เอาปลั๊กดำมา จบ
เอาไปเสียบใส่มันบ่มีปลั๊กสามตาจังหมด มีแต่ปลั๊กสองตา
บ่มีบ่
บ่ บ้านนี้มีปลั๊กสองตา
บ่ ข้างในเนี่ย
บ่มี ปลั๊กสองตาคือกัน
สิได้กินบ่ล่ะบัดนี้
ไปเอาปลั๊กแง่มาหรือปลั๊กสอง โอ้ย อันนี้ก็ปลั๊กสาม
โอ้ สิได้กินบ่ล่ะ เอามันสิได้พอส่ำนี้บ่ อันนี้
ปกติคือกินในวะ
ไปเปิดน้ำร้อน
เดี๋ยวปลั๊กสามตา
ปลั๊กตัวเนี่ย
ปลั๊กสองตา
หืม ตัวต่ออยู่หม่องนี้แล้วลัง
ตัวต่อเนี่ย
ผัก
ตะกี้มันคือกินได้
ตะกี้ ปลั๊กหน้าเป็นสามตาเว้ย เนี่ย คือปลั๊กสองตา แต่ก่อนนี่ใช้ปลั๊กนี่ก็เอาไป เอาปลั๊กสามตาก็เห็นยังบ่ ต่อกับห้องน้ำว่าได้
ต้องเอาไป
ว่านี่แม่มัน
บ่ ต่อกับอันปลั๊กอะ
น้ำจิ้มแซ่บอยู่
ปลั๊กดำนะ ดำนะ สองตาแล้วเนี่ย
มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
ฮ้อน
บ่มีตะเกียบ
ปกติกะ
บ่
ปกติ อ้าว
หมดแล้ว
ปกติก็ใส่ปลั๊กกัน นี่แหละนะ ปกติก็ใส่ปลั๊กอันใหญ่แหละ ใส่ปลั๊กอันใหญ่แล้วก็ใส่ปลั๊กอันนั้นเสียบสองตาได้ เสียบต่อมา ไม่รู้มันจะดับอีกวะ
ตัดอีกวะ
อาจารย์มันแม่จักจานนะครับ
เอาถ้วย โอ้ หมดแล้ว ใส่หมดแล้ว
พ่อใหญ่เอาออก
ฮะ
ลืมซื้อตะเขียบมา มาจ้า มา มากินนำกันจ้า เลี้ยงพลทหาร เปิดบึกบึกขึ้นแล้วเด้อ เอาตามนี้เด้อพี่น้อง